สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable dot co นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาคุยเรื่องของรีวิวรองเท้าอีกแล้วนะฮะ แต่ในวันนี้เราจะกลับมากับแบรนด์อังกฤษอีกแบรนด์หนึ่งที่มีขายในประเทศไทย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีแล้วแหละ อาจจะเหลือแค่ไม่กี่ช็อปนะฮะ ซึ่งแบรนด์ที่หยิบในวันนี้ก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Grenson Grenson เนี่ยเป็นรองเท้านะฮะ เป็นสไตล์แบบ dress shoe แต่ว่ามีความแบบเป็น original อังกฤษอังกฤษมากๆ แล้วก็ตัวแบรนด์ของเขาเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากจริงในไทยเนี่ยก็คือมีอยู่บางรุ่นแต่ว่าไม่ได้ mass ขนาดนั้น คือผมเข้าใจว่าร้านที่เขาเอาเข้ามาทำตลาดเนี่ยเขาน่าจะแบบอาจจะยังไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ยก็พบว่าตัว Grenson มันไม่ได้ mass ก็เลยไม่ได้เอามาทำการตลาดต่อ แล้วก็เขาจับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคนละแบบนะฮะ ทีนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับ Grenson นะฮะ แล้วก็พอเรารู้จักแบรนด์เขาประวัติศาสตร์คร่าวๆก็พอนะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ในไทยเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของรายละเอียดของตัวภาพรวมกันนะครับ ทีนี้เเราจะมาเริ่มต้นก่อนนะครับ คือรุ่นที่ผมหยิบมาในวันนี้เนี่ยมันชื่อว่า Grenson Archie Grenson Archie เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ mass มากๆ แล้วก็อยู่ใน tier ที่เป็น tier ที่เรียกว่า Grenson จี ทู แล้วกัน ซึ่งเป็นเป็นเหมือนเป็น tier ที่แบบว่าไม่ได้เป็น tier ที่แพงที่สุดอะคือมันจะเป็น tier ที่เอ่อไม่ได้ระดับล่างสุด แต่ก็ไม่ได้เป็นระดับแพงสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะมันมีกี่ tier นะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของมัน full brogue เป็น brogue shoe เลยเป็น brogue derby เลยก็คือแบบตรงส่วนเนี้ยก็คือเป็น open lace ก็คือเชือกอ่ามันจะระบบรูร้อยเชือก แต่ว่าลิ้นมันไม่ได้ปิดอยู่ด้านหลัง คือไม่ได้เป็น Oxford เป็น brogue ที่เป็น derby แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษนะ พื้นเป็นพื้นโฟม พื้นเป็นพื้นโฟมเลย คือแบบเป็นพื้นที่แบบสายลุยเลย เหมาะกับคนที่ใส่กางเกงยีน แล้วก็คนที่อยากจะแต่งตัวในสไตล์ที่แตกต่างออกไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าเกิดว่าพูดถึง heritage ของตัว Grenson เนี่ย ผมบอกเลย Grenson ก่อตั้งมาโคตรนาน คือ หนึ่งแปดหกหก คือ หนึ่งแปดหกหก เนี่ย ก่อนเอ่อเขาเรียกว่าก่อน Loake หนึ่งแปดแปดศูนย์อีกนะ คือก่อน Kamina ไปอีกก็คือ หนึ่งแปดหกหก นี่คือแบบเขาน่าจะทำรองเท้ามานานมาก แล้วก็ตอนแรกสุดเลยก็ทำอยู่ที่นอร์ทแฮมตันเลย คือตัวนอร์ทแฮมตันเนี่ยเป็นเมืองที่แบบทำรองเท้าเยอะอยู่แล้วอะแล้ว Grenson เนี่ยไปสตาร์ทที่นู่นอีก ทำให้ตัว Grenson เนี่ยจริงๆเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่ามีโนว์ฮาวมีเครื่องมือมีทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแบรนด์เขามีความ heritage มีมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็มีดีไซน์ที่โคตรจะดั้งเดิม ก็คือมีความเป็น brogue อังกฤษที่หัวกลมๆ รองเท้ามีความเป็น brogue แบบชาวนา คือผมจะเล่าให้ฟังในรีวิวรายละเอียดถัดไปนะว่า brogue แบบชาวนาที่ว่าคือมันมีลักษณะแบบไหน แล้วก็พอตัวรองเท้าเขาเนี่ยทำมาสักพักหนึ่งนะเขาก็เริ่มก่อตั้งเป็นโรงงานเลย คือทำเป็นโรงงานเริ่มจริงจัง มีเครื่องจักรปฏิวัติอุตสาหกรรมก็มีเครื่องจักร มีคนงาน มี need ของการใช้รองเท้าเยอะขึ้น แล้วมีอยู่จุดหนึ่งนะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประมาณปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบสี่ เนี่ยก็คือมันเริ่มมี World War อ่ะมีสงครามโลกอ่ะ Grenson เนี่ยก็คือจริงๆเขาไปโฟกัสในการทำรองเท้าสำหรับการรบนะฮะก็คือเขาไปทำเป็นเป็นเหมือนเป็น outsource ให้กับทางทหารนะแล้วก็รองเท้าเขาเนี่ยก็ไปใช้ในทางการรบคล้ายๆกันเลยเอ่อพวกรองเท้าที่นอร์ทแฮมตันเนี่ยช่วงที่เป็นสงครามเขาก็ ขยับตัวไปทำรองเท้าแนวแนวรองรองเท้าสงครามรองเท้าของทหารอะไรเงี้ยแต่ว่า Grenson เนี่ยคือเป็น mass production คือไม่ได้มีความ heritage ที่งานมือหรือว่างานละเอียดงานดีอะไรขนาดนั้น คือเขาเป็น mass production ของฝั่งอังกฤษจริงๆ คือทำแบบทำผลิตรัวๆ แล้วก็ เขาไม่ได้แบบว่าเหมือนเอ็ดเวิร์ดกรีนน่ะที่แบบพยายามที่จะแบบทำตัวเป็นเป็นแบบคนที่มีความ ละเมียดนะเป็น tier สูงๆของแพงๆอะไรเงี้ยคือ Grenson เนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนรองเท้าบ้านๆประมาณนึงแต่คือไม่ได้บ้านมากๆนะคือมันเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพดีแต่ว่า sourcing ปัจจุบันเนี่ยแทบจะมาจากฝั่งที่ไม่ได้เป็นแบบเป็นเป็น highest เอ่อ tannery หรือว่าไม่ได้เป็นซอสจากที่แพงที่สุดแล้วอ่ะแล้วก็ construction เอยอะไรเอยก็มีความเป็น tradition นะไม่ได้มีความแบบสลับซับซ้อนมากมาย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นมันเป็นลักษณะหนึ่งของ Grenson นะคือถ้าเกิดว่าเราลองไปดู Loake เนี่ยเทียบกัน Loake Barker เนี่ยคู่แข่งเขาเนี่ยคือเขาจะ tier ตัวเองเป็นคนละแบบเป็นแบบเป็นผู้ดีอังกฤษที่ เกี่ยวข้องกับราชวงศ์อะไรเงี้ยแต่ว่า Grenson เนี่ยมันจะดูบ้านกว่าไงแล้วก็ เขาจะลงมาเล่นใน part ของแบบกลุ่มๆที่เป็น contemporary มากขึ้นด้วยก็คือแบบมีรองเท้าสไตล์ที่แบบใส่กางเกงยีนเออเป็นสไตล์แบบว่าพิเศษพิเศษหน่อย แล้วก็ไม่ได้มีความเป็นคลาสสิกจ๋าขนาดนั้น จนปัจจุบันเนี่ยคือ Grenson เนี่ยก็คือมีรองเท้าแบบว่ากระจายไปขายทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยสไตล์แบบนี้คือ Grenson นะคืออาชีเนี่ยถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากที่เราจะเห็นรองเท้าที่เป็น brogue นะครับแต่ว่าเป็นพื้นโฟมหน้าตาแบบว่าแบบดูแปลกตาแล้วก็มีความแตกต่างจากรองเท้า brogue ทั่วไป คือรองเท้า brogue ที่เราคิดถึงถ้าเป็นอังกฤษนะพื้นจะต้องเป็นพื้นหนังหนาๆแล้วก็ทรงแบบดูอ้วนๆอะไรเงี้ยคืออันนี้ก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าพื้นมันเป็นโฟมไงแล้วก็ทำให้มันเบามากเลยนะใส่กางเกงยีนเดินชิลเลย ซึ่งผมแบบเออมันเจ๋งนะคือในมุมของตอนนั้นคนที่คิดแบบนี้ในเวลานั้นมันเจ๋งนะเออ ทีนี้ปัจจุบัน Grenson นะก็ดังแล้วแหละ mass แล้วแต่ว่าไม่ได้ mass ในลักษณะที่เป็นรองเท้าที่ยิ่งใหญ่และมี heritage ยาวนาน แต่ mass ในฐานะรองเท้าอังกฤษที่มีความแบบทรงแบบมีสไตล์ผสมผสานอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันในร้านเนี่ยจะมีร้านที่ชื่อร้านร้านเย่อะ Y E H เย่แล้วก็เป็นแบบเป็นเขียวๆอ่ะเขาเอารองเท้าของ Grenson มามาขายอยู่ก็จะมี Grenson Archie Grenson ที่เป็นแบบพื้นหนัง Grenson ที่เป็นบูททรงเป็น brogue สีดำสีแทน คือลักษณะแบบนี้คือ Grenson เนี่ยคือทำออกมาแล้วแบบมีความแบบบึกบึนเหมาะกับเป็นเป็นแบบกึ่งกึ่งแบบ biker นิดๆด้วยนะบางที คือ Grenson เนี่ยเขาก็ tier ตัวเองไว้แบบไม่ได้ระดับ high-end มาก แล้วก็ปัจจุบันเขาก็ประสบความสำเร็จนะในแง่ของการที่เขา position ตัวเองประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ พอเรามาดูนะ ผมก็อยากจะบอกว่า Grenson จริงๆจะมี tier ทั้งหมดสาม tier บวก tier ลับหนึ่ง tier อ่า tier ก็คือระดับของ ของตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะ คือ tier ปัจจุบันที่เป็นที่ยอมรับว่ามีคุณภาพโอเคนะ จะเริ่มต้นที่ tier จี ทู เป็น จี ทู จี วัน จี ศูนย์ แล้วก็แยกไปพิเศษคือ Triple Welt นะ จี ทู เนี่ยจะเป็นลักษณะของราคาประมาณสัก สามร้อยเก้าสิบห้า หรือ สี่ร้อย ยูโรอ่ะ คือราคามันก็จะเกาะๆอยู่ประมาณนี้ไม่ได้ทิ้งห่างมากนะครับ ซึ่งการตัดเย็บดีนะ เป็น Goodyear Welt หนัง upper ก็ดี แล้วก็การตัดเย็บเขาเขาไม่ได้แบบว่าชุ่ยๆอ่ะ มันจะมีบางบางบางอันคือ Grenson ที่ฉีกไปทำแบบแฟชั่นเลยก็คือพื้นกาวเลยคือชุ่ยมาก คือผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกอันนั้น แต่ว่า จี ทู เนี่ยชอบ แล้วก็พวกรองเท้าที่ดังของ Grenson เนี่ยอย่างเช่น Archie ก็เป็น จี ทู นะ คือพื้นของเขาอะไรของเขาดีหมดนะครับ แล้วก็พอ step ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะจะเป็น Grenson ที่เป็นระดับ จี วัน ซึ่ง จี วัน เนี่ยจะมีคุณภาพที่สูงกว่าพื้นของเขาเนี่ยจะทำเนี้ยบ มี close channel มีลักษณะแบบว่า เก็บงานดีงานละเอียดแล้วก็เรียบร้อยอะไรเงี้ย คือมันมีความแตกต่างกันในลักษณะของ detail ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่า Grenson G จี ทู เนี่ยก็จะประมาณสัก ห้าหกร้อย ยูโรและ เอ่อแต่ถ้าเกิดว่าเราขยับไปอีกนะ ขยับไปเป็น Grenson ที่เป็น จี ศูนย์ ซึ่งปัจจุบันหา จี ศูนย์ ในในในการขายมือหนึ่งเนี่ยยากมากๆเลย เพราะว่า Grenson จี ศูนย์ เนี่ยคือเขาเขาบอกว่าเขาทำแค่สั้นๆทำ by order แล้วต้องเป็นแบบเป็นแนวพิเศษ บางอันเป็น bespoke เป็น made to order อะไรเงี้ย คือ จี ศูนย์ เนี่ยจะมีงานที่แบบสุดยอดมากคือผมอ่ะเทียบให้ว่า จี ศูนย์ อ่ะเนี่ยน่าจะเท่ากับพวก Edward Green เลย ราคา Edward Green เอ่อเป็นแบบ Gaziano Girling เลย หรือว่าเป็น Loake Export Grade อะไรเงี้ยไปเลย คือมันเป็น tier ที่สูงที่สุดแล้วของงาน Grenson นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า เออ ไอไอความที่มันแตกต่างกันของสามอันเนี้ยคือถ้ามองเผินๆนะ ไม่ได้รู้สึกมันแตกต่างกันมากเลย แต่ว่า ตัวที่จะทำให้มันแตกต่างพิเศษมากจริงก็คือเอ่อตัวที่เป็น Grenson ทิป Triple Welt Triple Welt เนี่ยเป็นลักษณะของตัวรองเท้าของ Grenson ที่เขา develop ขึ้นมาให้มีความแตกต่างจากตัวรองเท้าทั่วๆไปของ Grenson ก็คือว่า welt ที่พื้นของเขาเนี่ยจะถูกดีไซน์มาให้มันมี welt หลายๆชั้นนะฮะ คือถ้าเกิดว่าอันเนี้ยผมอ่ะโชว์ให้ทุกคนดูนะ อันเนี้ยจะเป็นแค่เป็น welt เดียวปกติเลย welt ก็คือเป็นส่วนของคิ้วรองเท้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น triple welt เนี่ยเขาจะมีลักษณะของการสร้างขึ้นมาคือเอา welt ชิ้นที่หนึ่งนะครับ มาเย็บกับ welt ชิ้นที่สองถัดไป แล้วก็เย็บกับ welt ชิ้นที่สามทำให้แบบรองเท้าของเขาหนึ่งคู่เนี่ยขอบหนาบานบานบึ้มมากเลยคือดูอ้วนเลย ทีเนี้ยคือความที่เป็น triple welt เนี่ย คือหนึ่งคือรองเท้ามันก็จะมีความแบบว่า หนาดูใหญ่ดู bulky ดูดูมีความแบบเป็นเป็น เป็น box ดูแบบเป็นเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ย คือพอหนังมันคือเอ้ยพอหน้าเท้ามันดู bulky เนี่ยมันจะดูแบบเท้าใส่แล้วดูอ้วนดูกลมอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าอย่างผมเนี่ยจะชอบนะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบอะไรที่มันมีเอกลักษณ์มากได้พบว่าไอ้ลักษณะของ tier ของ Triple Welt เนี่ยคือมันไม่มีใครทำได้ มันต้องใช้เครื่องจักรที่มันล้ำไปกว่าเครื่องจักรธรรมดา แล้วก็วัสดุวิธีการทำอะไรมันจะพิเศษมาก ดังนั้นเนี่ยคือสำหรับผมนะเอ่อ Grenson Triple Welt เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของ Iconic Shoe เลยนะที่คุณนะสามารถไปลองเลือกใส่ได้ ในไทยไม่มีขายต้องไปต่างประเทศ <laughs> แต่ว่า Triple Welt เนี่ยคือผมแนะนำว่ามันไม่ได้เป็น dress shoe เท่าไหร่ คุณต้องเอาไป mix กับการแต่งตัวที่แบบพิเศษนะคุณต้องเก่งพอสมควรจะใส่ Triple Welt มาแล้วไม่ดูขัดตานะ แต่ Triple Welt ราคาก็ไม่ได้แรงเท่า Grenson จี ศูนย์ นะ คือมันจะบางลงมานิดนึงอ่ะ ประมาณสักอยู่ อยู่ประมาณ จี หนึ่ง จี สอง ประมาณเงี้ย คือมันมันไม่ได้แบบล้ำขนาดนั้นครับ ทีนี้มาที่พระเอกของเรานะครับ ก็คือ Grenson Archie Grenson Archie เนี่ยจะเป็นอยู่ใน tier ที่เป็น จี ทู นะ ราคาในเว็บเนี่ยประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า ยูโร แต่ว่าผมดูในไทยตอนนั้นมันประมาณเหลือแค่ สี่ห้าพัน มันค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเขาเลเลหลังเอาสต็อกออกอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเนี้ย fitting เนี่ยก็คือเป็น fitting G หน้าเท้ากว้างอ้วนกลมนะ แล้วก็เป็น last ที่ชื่อว่า last สองศูนย์หนึ่ง นะครับ คือมีลักษณะเป็นแบบกลมๆอ้วนๆหน้ากว้างๆนะครับ แล้วก็เป็น sole ที่เรียกว่า white wedge ก็คือเป็นพื้นโฟมคือเป็นพื้นเป็น synthetic อ่ะ จะบอกว่ามันเป็นโฟมเป็นยางอะไร คือมันเป็นเป็นโพลิเมอร์ประเภทหนึ่ง แล้วก็มีความเบายืดหยุ่นได้ดี ซึ่งเหมาะกับการใช้งานแบบสมบุกสมบันมากๆเลย คือตัวนี้มันจะมีความพิเศษเพราะว่า Grenson Archie เนี่ยคือพยายามที่จะเขาเรียกว่าผนวกนะครับที่เป็นไฮบริดระหว่าง Gibson Brogue นะครับ แล้วก็ Gibson Brogue เนี่ยคือมันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า Brogue Traditional นะฮะ คือเราจะเห็น Brogue Traditional แบบนี้คือหน้าตากลมๆ มีรูที่มันเป็นรูใหญ่ๆ แบบนี้ แล้วก็คือไอ้รูใหญ่ๆ แบบนี้มันจะมีความพิเศษนะ สมัยก่อนเนี่ยคือรองเท้า brogue แบบนี้เขาไว้ใส่ทำนานะทุกคน คือคนคนสมัยก่อนคือใส่ brogue ทำนา แล้วก็มันจะมีรูๆอย่างเงี้ยระบายน้ำออกมา คือทำนาด้วยรองเท้าหนังอะอย่างเท่คนเลยมันเท่ขนาดนี้ คือสมัยก่อนเนี่ยมันมันก็คือแบบใส่รองเท้าหนังทำนา แล้วก็มีรูไว้ระบายน้ำไง แต่ว่าพอมันผ่านช่วงเวลาประมาณนึงเนี่ยเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนรูเงี้ยเป็นเป็น decorate คือเป็นรูเป็นรูปลอมอะแต่ว่ามันก็จะยังทำรูใหญ่ๆ แล้วก็เหมือนเอาไว้ระบายน้ำอะฮะ แล้วก็ลักษณะแบบนี้คือ Grenson Archie เนี่ยก็คือจะมีลักษณะที่ดูหน้าตากลมๆบวมๆไม่ได้ดูแบบเดรสมากไม่ได้เอาไว้ใส่กับสูทเพราะว่ามันมีรากฐานการพัฒนามาจาก brogue ที่เป็น brogue ทำนาในสมัยก่อน แล้วก็สิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำให้น้ำหนักมันเบา พอมันเบาแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบมีความเป็น workwear มากกว่า คือพื้นแบบนี้คือเป็นพื้นแบบนี้ workwear เลย คือไม่ได้เป็นพื้นที่เป็น dress shoe ไม่ได้ทำพื้นที่เป็นแบบเป็นหนังฟอกแล้วก็เอามาทำเป็นแผ่นอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยคู่นี้ใส่แล้วสบายมากหน้าเท้ากว้าง แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของ fitting ของคนไทยเลย เพราะว่าหน้าเท้ามันเป็นหน้าเท้า G คนไทยปกติหน้าเท้า D ถ้าหน้าเท้า E คือกว้างมานิดนึง แต่พอเป็น เอฟ จี ปุ๊บโอ้โห G เริ่มเทิมเลยคือผมใส่คู่นี้หัวรองเท้าเนี่ยกับปลายเท้าแทบจะชนกันนะครับ ทีนี้พอเรารู้จักกับ จี ทู นะคือคือผมว่าแบบเฮ้ยคำสรรเสริญเยินยอในเว็บของตัวเองมันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าเราลองมาดูโอเคอ่า Grenson รุ่นอาชีเนี่ยมันมันจะดีขนาดนั้นจริงๆหรอเนี่ยก็คือว่า ผมลองจับหนังดูนะ หนังมันเป็นหนังโอเคนะ เป็นหนังวัวที่เป็นหนัง crust หนัง crust เนี่ยก็คือเป็นหนังฟอกที่ฟอกแต่ไม่ได้ทำสี คือพอมันฟอกมาปุ๊บมันจะมีสีที่แบบเป็นสีพื้นๆน่ะ แล้วเขาก็จะทำการแต่งแต้มสีด้วยการเติมสีน้ำตาลเข้าไป มันเลยเกิดเป็นสีแบบนี้ คือเป็นสีน้ำตาลหรือว่าไม่เสมอกัน แล้วก็ขยี้แบบขยี้ขยี้ให้มันเป็นสีน้ำตาล ดูเป็น antique ดูเป็นเก่าๆ แล้วก็ตัวเนี้ยคือหนังมันจะบางๆประมาณนึง ไม่ได้เป็นหนังที่หนามาก คือเน้นน้ำหนักเบาเขาเลยใช้หนังที่มันบางแล้วก็ไม่ได้หนักนะครับ คือหนัง crust แบบนี้คือเกรดเนี่ย เกรดเป็นเกรดที่เรียกว่าเกรดโอเคนะ ไม่ได้เป็นเกรดที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือผมเคยเห็นหนัง crust ที่เกรดแบบยอดเยี่ยมก็จะเป็นแบบหนังของเซนต์คริสปินเอ่อหรือว่าเบลูติอะไรพวกนี้คือแบบเกรดมันยอดเยี่ยมมากแบบเป็น fine crust leather แต่อันนี้มันเป็นแบบเป็น crust leather ธรรมดานะครับ แล้วก็แต่ถามว่ามันโอเคไหมคือมันใส่โอเคนะมันมันมีความแข็งแรงความสวยงามแบบดีเลยแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้extra ขนาดรองเท้าคู่ละสี่สห้าหมื่นนะแล้วก็ทีนี้ตัวหนัง crust เนี่ยก็คือเขาอะเอามาขัดเอามาทำสีทำ patina ให้มันมีรูปร่างหน้าตาทรวดทรงที่โอเคแหละ แล้วมันก็มีรูต่างๆ เห็นไหมรูของ Grenson เนี่ยรูรูเยิร์ฟหลอกเล่นก็คือรูใหญ่นะฮะรูเยิร์ฟมันคือ love you คือรูมันใหญ่มาก คือถ้าเกิดเราลองเราลองดูเอ่อที่มันเป็นส่วนของอ่ารูพวกนี้ brogue ฮะสมัยก่อนคือเล่นมุกปุ๊บ blank เลยไปต่อไม่ถูก <laughs> เพราะว่าทุกคนเงียบกริบ อ่ะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นรูแบบสมัย brogue แบบสมัยใหม่นะมันจะเล็กๆๆๆแล้วก็ brogue ให้มันดูแบบว่าอุ้ยมันเป็น brogue decorated brogue นี่เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ Grenson Archie แม่งรูใหญ่มากเลยเส้นผ่าศูนย์กลางหลายมิลลิเมตรอ่ะก็คือแบบทำให้ดูให้รู้ว่ามีรูแล้วก็ดูให้รู้ว่าเป็นรองเท้าแบบเป็นคลาสสิก brogue แบบโบราณอังกฤษ หน้าตาแบบเอาไว้ทำนาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นลักษณะแบบแบบนี้คล้ายกับรองเท้าที่เป็นแบบ Trigger Style ซึ่งเป็นรองเท้าแบบคลาสสิก brogue shoe อังกฤษอ่ะคือหน้าตามันอ้วนกลมแบบใส่ไว้ลุยเดินในฟาร์มได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเขาก็พยายามที่จะทำให้รูมันดูใหญ่ๆ บึกบึนนะ แล้วก็มันเป็น derby ไง ก็มี gimping ด้วย แต่ว่าเหมือนเดิมแหละ gimping ของอาชีเนี่ย ก็ไม่ได้ทำ gimping เหมือนกาเซียโน คือรองเท้ามันเทียมมันไม่ได้แพงขนาดนั้น มันก็จะมีความแบบ gimping แบบเพเยอเพเยอคมๆหน่อย เวลาเราเอามือลูบก็จะบาดบาดมือเจ็บๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็พอเรามาดูลักษณะตรงตรงนี้ฮะ หนังของเขาเนี่ยคือตรงนี้เขาทำแบบเป็น patina age ตรงหัวให้มันเข้มขึ้นนะ แล้วก็หัวตรงเนี้ยก็จะเข้มกว่าตรงโซนนี้ แล้วก็ตรงโซนนี้เนี่ยคือเขาก็จะลงครีมลงอะไรให้ให้มันสีมันแบบฟุ้งๆ แต่ว่าไม่ได้ทำ patina แบบขนาดนั้น ซึ่งเวลาใช้งานมันจะค่อยๆจางลง แล้วก็เป็นลักษณะแบบดูเหมือนเก่า แต่จริงๆมันไม่ได้เก่า มันใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ เนี่ยคือภาพรวมของหนังเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่าโอเคนะ ใช้งานได้แล้วก็ไม่ได้ดูแย่ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่เลิศที่สุด มันเป็นหนังที่แบบใช้งานแล้วโอเคนะครับ หน้าตาก็ดูแบบว่าเอาไปใส่สูทเนี่ยดูไม่เข้านะตั้งแต่พื้นแล้วก็ลักษณะเนี่ยคือเอาไปใส่กางเกงยีนหรือเกงชิโน่แล้วก็แต่งกายท่อนบนด้วย safari jacket อะไรอย่างนี้ก็น่าจะพอได้นะ แต่ถ้าเป็นสูทแจ็คเก็ตมาอย่างนี้ก็คือไม่น่าจะเข้าขนาดนั้น แล้วก็ลักษณะแบบนี้ คือถ้าให้ลองมองคุณภาพนะ ผมว่าคุณภาพก็คือโอเคแหละผ่านนะครับ แล้วก็การทำสีโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เนียบเท่าที่ควรถ้าเราดูเนี่ย เห็นไหมเวลาเขาทำสีย้อมสีอะไรเนี่ย มีการทำสีน้ำตาลกระฉอกเข้าไปด้านในด้วย เพราะว่ารูมันใหญ่เลย คือมันมีความแบบแอบชุ่ยประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้ชุ่ยขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเราจะใช้รองเท้าอาชีเนี่ย คือเราต้องเข้าใจนะว่ามันมารองเท้าที่แบบดีไซน์มาแบบเซอร์ เราก็ต้องใช้แบบเซอร์เซอร์ไง เราอย่าเป็นเนี้ยบมากนะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงคุณภาพ เราพูดถึงขั้นถัดไปกันก็คือ last ของเขา คือ last ของเขาเนี่ยอ้วนกลมมากๆเลยเนี่ย ถ้าเราลองมองจากเส้นนี้นะ คือถ้าเราลองมองจากเส้นตรงเราจะเห็นว่า ลักษณะของเขาเนี่ย ตรงส้นเนี่ยจะดูเล็กกว่า แต่ว่าด้านหน้าคืออ้วนมากนะครับ ด้านหน้าคือกว้าง แล้วถ้าเราลองดูแบบนี้ จะพบว่าตรง instep เขาเนี่ยสูงมากเลยนะ คือสูงพอที่จะยัดเท้าได้เหลือเฟือ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีความแบบว่ากลมและสูงกว่าหน้าเท้าตรงนี้กลมหัวกลมมนหัวโหนกนะ ถ้าเกิดว่าเราดูแบบนี้เรารู้สึกได้เลยว่ามี space เหลืออยู่ในรองเท้าเยอะมากๆเลยเวลาเราใส่ ซึ่ง ถ้าเกิดเท้าของเราอ่ะมันไม่ได้แบบหน้าเท้าแบบกว้างหน้าเท้าเราเรียวนะ ใส่คู่นี้มันจะมี space เดินแล้วเดินแล้วปลายเท้าสะบัดกอกแกก จะใส่แล้วรู้สึกรำคาญ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่หน้าเท้าแบบหน้าเท้ากว้างนะใส่คู่นี้จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันกระชับดีมันมันดีอะไรเงี้ย ก็คือต้องดูที่ last เข้ากับเท้าของเราด้วยมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็ทีเนี้ยพอเราเราดูด้านหน้าเราพบว่า last ของตัวนี้มันไม่ได้เซ็กซี่อะไรขนาดนั้น คือมันมัดตรงนี้ก็จริงแต่ว่าจะเห็นว่าตรงส่วนด้านป้านกับส่วนด้านนอกเนี่ยครับ มันไม่ได้มีความแบบเทเอียงออกไปเลย มันมีความแบบเหมือนก็โอเคประมาณนึงนะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเซ็กซี่กลมมนเรียวยาวอะไรขนาดนี้ คือมันดูอ้วนๆดูกลมๆ ก็เลยคิดว่าลักษณะแบบนี้มันเหมาะกับ การที่เราจะเอาไปแต่งตัวที่มันดูแบบดู rugged ดูดูแบบดูไม่ได้ดูแบบเดรสมากนั่นเอง หัวรองเท้าเนี่ยก็กลมมนยกสูง แล้วก็ ตรงเนี้ยคือมีพื้นที่ space เหลือเยอะมากเลย <laughs> คือเดินแล้วแบบโอ้โห นี่คือเราเหลือที่เอาไว้แบบว่าเอานิ้วก้อยมาพันกันเล่นได้เลยเนี่ยนิ้วก้อยเท้ากับนิ้วโป้งอะไรเงี้ยเวอร์ไปเนาะแต่ว่าเอาจริงๆนะคือผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าผมที่เป็นคนหน้าเท้าดีหน้าเท้าแบบปกติใส่แล้วเนี่ยรำคาญนิดนึงนะเพราะว่าข้างหน้ามันหลวมไปหน่อยผมก็ต้องใส่ถุงเท้าหนาแต่ว่าคือความยาวผมก็แทบจะชนตรงปลายอยู่แล้วไงก็ถ้าใครหน้าเท้ากว้างนะรุ่นเนี้ยหน้าเท้า G ใส่น่าจะโอเคเลยผมคิดว่านะทีนี้ เราลองดูตรงก้นก็คือก้นเขามีความตีบแคบนะคือมันไม่ได้แบบว่าก้นตรงตรงนี้มันบานอ้วนขนาดนั้นคือมันมีความกระชับข้อเท้าแหละคิดว่ามันน่าจะเข้ากับรองเท้า Asian ได้ดี Asian ที่หน้าเท้ากว้างน่าจะใส่แล้วโอเคสบายนะครับนี้ โอเคแล้วเรามาดูด้านใน ด้านในเขาจะตีตรงโลโก้ตรงนี้เป็นไม่ได้ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะเขาจะตีเป็น footbed เขียนวงเล็บว่าตัว G G ย่อมาจาก Grenson ซึ่งลักษณะแบบนี้มันจะต่างกันนะถ้า จี ทู เขียนแบบ จี วัน จะเป็นอีกแบบและ จี ศูนย์ ก็อีกแบบหนึ่งคือมันเอาไว้ identify ว่าเขาอยู่ tier ไหนนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ย part ตรงเนี้ยมันมันแบบมันเป็นหนังเรียบๆอ่ะมันไม่ได้เป็นหนังมีขนอะไรเพราะว่ามันเป็นแบบผูกเชือกไงแล้วก็ lining ก็เป็นหนังหนังหนัง lining คุณภาพดีนะนุ่มๆใส่สบายแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะรองเท้าคู่นี้เขาดีไซน์มาให้มันใส่สบายใส่นุ่มมันก็เลยแบบไม่ได้เป็นหนังที่แบบหนาหนักแน่นแข็งปักอะไรขนาดนั้นคือมันจะเป็นหนังบางๆขยับได้ง่ายๆหายใจสะดวกแล้วก็มี space ให้คุณขยับได้ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามองด้านในเข้าไปทะลุจนถึงข้างในเลยนะเราจะไม่เห็นรอยเย็บเลยเพราะว่าคู่นี้ตัดเย็บด้วยวิธีการที่เรียกว่า Goodyear Welt Construction Goodyear Welt Construction เนี่ยก็คือหนังวันนี้จะเป็นหนังแบบหนังฟอกฝาด ที่แบบทำเป็นหนังฟอกสำหรับการทำพื้นน่ะข้างในนี้จะไม่มีการรอยเย็บเพราะว่าเขาอะเย็บตรงส่วนของ upper เข้ากับส่วนของด้านล่างแล้วก็เอาส่วนของด้านล่างที่เป็น insole เนี่ย หลบไปด้านในแล้วเอา welt มามาเย็บกับด้านนอกมันก็เลยทำให้เหมือนด้านใน space มันไม่ไม่ได้มีมีรอยเย็บข้างใน แล้วก็ตัดกับ footbed สีแดงที่แบบโอ้โหดูร้อนแรงดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าด้านในของ Grenson ทำออกมาได้ดีและสวยงามมากคือเป็นรองเท้าที่แบบเก็บงานด้านในโอเค แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเก็บงานละเอียดละเมียดละไมขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่ dress ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นสไตล์ rugged ไงเราจะไปใช้บรรทัดฐานของการทำ dress shoe ไปตัดสิน rugged เนี่ยจะค่อนข้างยากนะฮะทีนี้ มีการทำ gimping ตรงนี้ด้วย แต่ gimping ตรงนี้คือผมแบบแอบแอบไม่ชอบมันเจาะมันเจาะเท้าเจ็บนิดนึงอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเท้าเรา instep สูงนะแล้วมันดันขึ้นมาแล้วเวลาเราเดินไอ้นี่มันจะเจาะรองเท้าพอไม่ใส่ถุงเท้าเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบอะไรทำไมมันแสบเท้าขนาดนี้พอไปดูก็คือไอ้หนังเนี่ยมันถลอกเท้านะก็จะเห็นได้ว่า ด้านในของ Grenson Archie ทำออกมาได้โอเคเลยนะพอสมควรเลยแล้วก็เขียนด้านในเอาไว้ว่าเป็นหนังแท้ด้วยนะก็ ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วกันว่า construction ของเขาคือโอเค แล้วก็เนี่ยมีลักษณะบอกไซส์ปั๊มไซส์เป็นลายเขียนไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตรงส่วนของด้านพื้น จะพบว่าคู่นี้ เขาใช้วิธีการเย็บ welt เหมือนกับ Goodyear Welt แต่ว่า welt ที่เขาใช้เขาเรียกว่า Storm Welt ก็คือเป็น welt ที่แบบเป็น welt กันน้ำ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็น welt แบบนี้ในรองเท้าของ Florsheim หรือว่ารองเท้าที่มันมีความเป็นวินเทจ เพราะว่าตรงเนี้ย welt ที่งอกขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะช่วยป้องกันนะฮะไม่ให้น้ำเนี่ยเซาะเข้าไปในร่องระหว่าง upper กับส่วนของ welt มันก็เลยมี welt ตรงนี้ปิดขึ้นมาแล้วเวลาน้ำเนี่ยเซาะเข้าไปมันจะเซาะไม่ได้นะครับ มันก็จะโดน welt เนี้ยดันเอาไว้ แล้วเขาก็จะทำการเย็บ welt ตรงส่วนนี้กับพื้นด้านนอกทั้งหมดนะครับ ซึ่ง welt แบบนี้คือมันทำให้ดู rugged ทำให้ดู welt ดูใหญ่ดูบวมแบบบวมบวมเลย <laughs> คือเวลาคุณใส่รองเท้าแบบนี้แล้วมันจะมีบางท่านรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าที่มี welt มันดูใส่แล้วเป็ดๆหน้าเท้าบานๆนะ แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณใส่ Storm Welt เนี่ยมันบานได้มากกว่านั้นอีกนะฮะ คือมันมีความแบบ welt มันดูหนาดูแบบโหบึกบึนว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาจะตัด welt เนี่ยตัดแบบตัดชืบไปเลยมันก็จะเห็นเป็นแบบเป็นเป็นรอยตัดตรงนี้ชัดเจน คือมันเป็นความที่เขาดีไซน์ออกมาให้มันดู rugged เนาะ แล้วก็ใช้ด้ายสีขาวในการเดินเนี่ยเพิ่มความ rugged เข้าไปอีก คือ มันดู คือผมส่วนตัวผมชอบนะ แต่ว่าระมัดระวังมาก ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยบำรุงบำรุง welt แล้วเอาครีมสีไปลงนะสีขาวหายหมดเลย อันนี้ทีนี้เสียดายนะจ๊ะ ทีนี้ จะเห็นว่าพื้นที่เขาทำนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีสองชั้นนะ ตรงนี้เป็นโฟมหนึ่งตรงนี้เป็นโฟมสองนะ ตรงเนี้ย ผมเข้าใจว่าเขาใช้ welt นะครับ เย็บกับโฟมหนึ่ง midsole พอเย็บเข้าไปปุ๊บ แล้วเขาก็เอาไอ้ตรง sole อันนอกสุดตรงนี้ แปะกาวเข้าไปแล้วใช้ความร้อนทำให้มัน infill ให้มันแบบเท่าแบบเคลือบเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพื้นแน่นๆแบบนี้นะครับ ก็เห็นว่าพื้นของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นที่มีลักษณะคล้ายๆแบบพื้นวีบรัมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นพื้นเป็นพื้นของตัวอของเขาเองเลย แล้วก็ใช้ เอ็กซ์ แอล Extra Light นะ ก็มันก็จะทำให้พื้นเนี่ยมันเบาแล้วก็มีความหนาแข็งแรงนะครับ เวลาผมใช้เนี่ยคือผมใช้ใช้มาสักพักแล้วแต่มันสึกช้ามากเลย คือพื้นตรงนี้มันสึกช้ามาก แล้วก็มันนุ่มนะเหยียบลงไปแล้วนุ่มสบาย แล้วก็รับน้ำหนักได้ดี แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันทำให้เท้าดูใหญ่ดูบานเข้าไปอีก เพราะว่ามันจะไม่มี shape ด้านล่างแบบ shape เว้าขึ้นตัดขึ้นตัดลงมีส่วนหน้าส่วนหลัง มีเท้าแบบเรียวๆข้างหน้าทำแล้วก็เวลาเราอยากจะไปติดอะไหล่เพิ่มเติมเนี่ยอย่างเช่น เราจะไปติด toe plate ดีไหมติด half sole ไหมคำตอบคือไม่สามารถติดได้และไม่จำเป็นต้องติด เพราะว่าพื้นแบบนี้ก็มีร้านที่รับเปลี่ยนได้เขาแค่ทำการเลาะชิ้นนอกออกแล้วก็เปลี่ยน infill ชิ้นในกลับเข้าไปนะครับคุณก็แค่ดูแลด้านบนด้านในให้มันดีๆแค่นั้นเองก็ไม่ได้ยากต่อการดูแลขนาดนั้นใช้ไปเลยใช้ลุยๆนะแต่บางเจ้าเขาจะเขาจะแบบเฉือนตรงเนี้ยเฉือนแล้วก็เอาอะไรมาแปะ ซึ่งผมไม่ไม่แนะนำเลยนะมันมันไม่สวยอะ่ะคือใช้ทั้งทีก็ใช้ให้มันแบบใช้ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนทีเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ work กว่านะครับ ในส่วนของการตัดเย็บเนี่ย Goodyear Welt Construction และใช้ Storm Welt เนี่ยค่อนข้างเป็น combination ที่ดีนะเเราจะเห็นงานแบบนี้ใน Florsheim Imperial Grade อะไรประมาณอย่างเงี้ย คือมันดูสวยงามบึกบึน แล้วก็ดูมีความเป็น Vintage ดูมีความเป็น Traditional Shoe ซึ่งสำหรับผมมองแล้วผมตัดสินว่ามันสวยนะ แต่สำหรับท่านอื่นๆผมไม่แน่ใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ รองเท้าคู่นี้ผมก็หาโอกาสในการใส่ค่อนข้างยาก เพราะว่าผมเนี่ยเป็นเป็นพนักงานออฟฟิศ แล้วก็เวลาไปทำงานเนี่ยผมก็จะแต่งตัวในลุคที่แบบว่าเป็นกางเกง dress pants รองเท้าหนัง ซึ่ง dress pants รองเท้าหนัง แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยไม่เข้ากับพื้นแบบนี้เลย ไม่เข้าเลย ผมลองมาหลายทีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ twist นิดนึงนะ เราจะดูแบบเฮ้ยกึ่งกึ่ง rugged ไม่เข้าฮะ คือยังไงก็ตามนะ ถ้าจะใส่คู่เนี่ยกางเกงชิโน่หรือกางเกงยีนเท่านั้น ถ้าเราไปพยายามใส่กับกางเกงสแล็กหรือว่าไปใส่กับสูทเนี่ย ผมว่ามันจะดูแบบ มันดูครึ่งครึ่งกลางๆประมาณนึง ยกเว้นคุณมีความสามารถในการ matching ที่ยอดเยี่ยมนะ ผมผมอาจจะยกยกมือให้เลย ผมยอมแพ้ผม match ไม่ได้ แล้วก็พอเราใส่มาเนี่ยจะพบว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เป็นหนึ่งในคู่ที่ผมเลือกใส่ไปเดินเล่น เออ แปลกดี คือมันไม่ได้แบบแข็งเดินเหนื่อย คือมันแบบ คือมันไม่ได้สบายแบบเอ่อ slipper ที่เป็น Belgian loafer นะ คือ Belgian loafer มันจะแบบโครงสร้างบางๆ ใส่สบาย คือเป็นคนเดินน้อยๆอ่ะใส่ Belgian loafer มันไม่พังไว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเดินเยอะๆ ต้องการความนุ่มสบาย ใกล้เคียงกับ Belgian loafer ผมจะแนะนำตัวนี้เลยข้างในมันนุ่มสบาย มีแรงแรงกระแทก มีความเหมือน sneaker เล็กๆด้วย คือใส่แล้วมันแบบรับแรงกระแทกได้ดี ดังนั้นเนี่ย เวลาผมใส่คู่นี้ผมก็จะใส่กับกางเกงยีนพาหมาไปเดินเล่นอะไร หรือว่าไปเดินเล่นรอบสวนอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ถึงขนาดต้องวิ่ง <laughs> แต่ว่าไปเดินเล่นทอดหุ่ยอย่างเงี้ยแล้วรองเท้าคู่นี้แบบ เราจะแบบไปมีสไตล์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ไปทำให้มันแบบเป็นเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า ไม่ได้ใส่เพื่อที่จะแบบทำให้มันกลายเป็นรองเท้าที่เราออกงานทางการขนาดนั้นเนาะ ก็เป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากนะครับ ทีนี้สำหรับรองเท้าคู่นี้นะ คือผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ เพศไหนก็ได้ ที่แต่งตัวสไตล์กึ่งกึ่ง workwear นะ คือมีความเป็น workwear เสื้อยีนกางเกงยีน เสื้อชิโน่กางเกงเอ่อนู่นนี่นั่น safari jacket อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ใช่เป็นสูทแน่ๆ ไม่ได้เป็นชุดทำงานแน่ๆ เป็นสไตล์ที่มันสบายๆนิดนึง แล้วก็ชื่นชอบเอ่อ contemporary คือคุณไม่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 พยายามที่จะเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น sartorial จ๋า หรือคุณก็ไม่ได้เป็นแฟชั่นจ๋า คุณใส่คู่นี้มันกลางๆ คุณแบบ keep character ของคุณในในระดับกลางได้ประมาณหนึ่งเลย ผมว่ามันดีนะสำหรับผมผมชอบนะ ก็อย่างไรก็ตามนะ ตอนนี้ต้องกดในเว็บที่เดียวแล้วมั้งบายเย่ก็เหลือไม่กี่คู่แล้ว ก็ไปลองดูกัน แล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบไงก็มาพิมพ์คุยกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ดูจนจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ในช่อง YouTube นะครับ กดไลค์ที่คลิปนี้ด้วยนะฮะกด follow ของช่อง YouTube เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันเป็นระยะเวลานานแล้วหวังว่าคุณจะตัดสินใจได้แล้วกันนะ ว่า Grenson Archie คู่นี้มันเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือว่ามันควรจะเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่เดินเล่นก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องเอามาอยู่ในคอลเลกชันของคุณนะ อันนี้คุณไปตัดสินกันเอง ผมแค่เอามุมมองที่ผมใช้แล้วเอามาแบ่งปันกันเองนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะ